จะดีให้ผลประโยชน์ดีกับร่างกายเราได้ ช่วงเวลาใด วิธีไหน ถ้าเรารู้ เราก็ มันก็จะจะอ่า make sense ได้มากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ร่างกายเราตอบสนองได้เร็วขึ้น มันจะดีกับระบบหลอดเลือดเรา ยังไง ดีกับอวัยวะเรายังไง ดีกับเซลล์ต่างๆในร่างกายยังไง และทำไมถึงใช้ชื่อว่าสเต็มเซลล์นาโนนะเทคโนโลยีนาโนก็คือเทคโนโลยีที่มัน
อ้าว อืม ยกไม่ได้มันอัดอยู่
เหนือล้ำกว่านะ ปัจจุบันวิทยาการแพทย์เราก็คือ ยาปฏิชีวนะยาเคมีต่างๆที่เราใช้บริโภคใช้กินอยู่หมอสั่งจ่าย เนี่ย ยาเม็ดทั้งหลายมันก็คือ เคมีผสมแป้ง นะครับผสมแป้ง ส่วนหนึ่งสกัดได้ส่วนหนึ่งก็สะสมไว้ในร่างกายนะสะสมไว้ที่ไต เพราะฉะนั้น การนำเข้าใดๆก็แล้วแต่สู่ร่างกาย ถ้าเราเป็นผู้รักสุขภาพห่วงใยตัวเอง หาเงินมาครึ่งชีวิต เพื่อจะมาเลี้ยงดูตัวเองยาม ชรา ก็ เก็บเงินไว้ เอาไว้เที่ยวเอาไว้พักผ่อนดีกว่า ดีกว่าที่จะร้อยละ นะร้อยละสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เก็บเงินมาทั้งชีวิตเอามาจ่ายให้หมอให้โรงพยาบาล คุณไม่เหลือเงินไว้เที่ยวเลย เก็บเงินมาครึ่งชีวิตเอามาดูแลตัวเองยามเจ็บป่วย เอาไปให้หมอเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ เราจะเป็นคนแข็งแรง เราจะเป็นคนที่ดูเฟิร์ม เราจะ มีเงินไว้เที่ยว นะไว้เที่ยวไว้ไปหาเพื่อน หากลุ่มสมาชิกร่วมกัน เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการเสริมสร้างความรู้แลกเปลี่ยนความคิด ลด การชะลอวัยลงลดการเป็นอัลไซเมอร์ลดการเป็นพาร์กินสันทุกอย่างลดหมดถ้าการออกสังคมและต้องเป็นสังคมที่ดีด้วยนะ และเราจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าไม่เป็นโรคไมเกรนไม่เครียด และเราจะมีสุขภาพที่ดี เราลองเปิดใจนั่งคุยกันเรื่องของ อาร์ เอฟ ดูสิ หา ค้นคว้าหาข้อมูลแล้วเรามานั่งคุยกัน ว่าสเต็มเซลล์มันมีหน้าที่ ยังไงยับยั้งยังไงทำให้เราแข็งแรงได้ยังไงทำไมต้านทานได้หลายโรคจังทำไมรักษาได้หรือป้องกันได้อะไรได้มันมันดียังไงเราลองมาค้นหากันดูว่ามันมีผลอะไรกับเซลล์ของเรา
ไม่ต้องทำแล้ว
เซลล์ของเราประกอบไปด้วยอะไรวันนี้เรารู้แล้ว เรารู้แล้วว่ามี ดี เอ็น เอ นะและใน ดี เอ็น เอ มันก็จะประกอบไปด้วย อาร์ เอ็น เอ นะ เออเราก็ รู้แล้วนี่แหละคือความลับของมนุษย์ มีอยู่แค่นั้นเอง ที่เหลือคือพัฒนาการการเรียนรู้ เราลองมาหาดูว่า อาร์ เอฟ สาม มีดีมากกว่านี้ไหม นะฮะ ค้นค้นคว้าหาดูว่า เมื่อเรามาใช้เนี่ยทำไมมันถึงดีกับหลอดเลือด อ่าดีกับหลอดเลือด แล้วทำไมต้องทาตรงจุดเลือด อ่าจุดที่เป็นบริเวณอ่าเหมือนคล้ายๆชีพจร เพราะว่าเขาต้องการให้ดูดซึม ในการดูดซึมจะดีจะดูดซึมได้ไง ก็ต้องต้องทำให้ผิวหนังเปียกชื้นก่อน นะ เมื่อผิวหนังเปียกชื้น การดูดซึมการเข้าผักก็จะดีขึ้น เข้าสู่กระแสเลือดได้เร็ว พอเข้าสู่กระแสเลือดได้ก็ไปทั่วร่างกาย เพราะอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเรา ต้องผ่านเลือดนะเลือดต้องวิ่งผ่านเพื่อจะเลี้ยงไว้ให้มี มีมีหน้าที่แต่ละหน้าที่เขามีเนาะหลอดเลือดก็มีการหน้าที่การลำเลียงเลือด ไปทุกส่วนของร่างกายไปทุกอวัยวะ ทุกภาคทุกส่วน สเต็มเซลล์ที่วิ่งเข้าไปในเม็ดเลือดแดงก็เขาก็ไปทั่วร่างกาย นี่คือปฏิกิริยาที่ตอบสนองเร็ว นะ เมื่อมีการตอบสนองเร็วแล้วเราใช้อย่าง มีวินัย ใช้อย่างรู้คุณประโยชน์ เมื่อเรารู้คุณประโยชน์เราทำให้ผิวหนังเปียกก่อน เช่นหลังอาบน้ำใหม่ๆและ มันมีการเช็ดตัว ใช่ไหมฮะเราก็ใช้น้ำจุ่มแตะที่บริเวณที่เราจะใช้ อีกสักหน่อยหนึ่งแล้วลงเลยละเลงเลยมันจะชุ่มชื่นดูดซึมไปพร้อมกับ ความชื้นนั้นเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเข้าสู่กระแสเลือดไปคือกระบวนการของ ปฏิกิริยาตอบสนองเร็ว เราก็จะได้รับผลพวงที่เร็วตามด้วยนะครับ ก็ วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาเลยพูดซะหลายเรื่องเลยแต่ละเรื่องอาจจะสั้นสั้นสั้นเป็นการสรุปคร่าวๆนะครับ ท่านใดไม่ทันตรงไหนผมให้เวลา อีกห้านาทีมีการถามตอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญ ท่านที่มีคำถามเชิญครับ
ครับเชิญเลยครับท่านใด อาจจะถามนะครับคุณหมอก็มีเวลาจำกัดนะครับเชิญครับ
ค่ะปุญญวีขออนุญาตนะคะปุญญวีขออนุญาตถามคุณหมอค่ะเพราะว่าวันนี้สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนเอ่อ เอ็ม อาร์ เอ ก็คือตอนนี้ก็ขอขออนุญาต คือ อ่าปุญญวีอยู่ในหน่วยกองทัพเรือเพราะนั้นก็มีผู้บังคับบัญชาเนี่ยซึ่งอายุแค่ประมาณห้าสิบ กว่าๆนะซึ่งยังแข็งแรงอยู่นะแล้วก็เสียชีวิตไปโดยไม่ทราบสาเหตุก็คือเออเหมือนกับน็อกไปอีกคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งก็เหมือนมีลักษณะว่าพังผืดขึ้นมาในร่างกาย
ยา ยาหลังยาตกเลือดล้านเลย
แล้วก็ ตรงส่วนของกระดูก แล้วก็แล้วท่านก็เสียชีวิตโดยที่หมอเนี่ยหาไม่เจอว่ามันใช่มะเร็งหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยว่า
โลก
อ่าจริงเออก็เลยอยากจะหมอว่าอย่างแต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะนำเสนอสเต็มเซลล์ของเราจะช่วยอะไรได้บ้างหรือว่า
เอาไปเลยที่ที่ไอ้
มันจะมีวิธี
ครับ
โทษค่ะพี่
ใช่ ตอนนั้น
คุณเฉลาคะปิดไมค์ก่อนนะคะคุณเฉลาคะ
ขออนุญาตนะครับ
คุณเฉลาคะปิดไมค์ก่อนนะคะ
ตายตายตาย
ขอบคุณค่ะสุดยอดสุดยอด
เชิญครับเชิญครับ
เชิญอาจารย์ปุณต่อเลยครับ
อ่าค่ะแล้ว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 ก็เอ่อมีอาการหลายหลายคนที่มีอาการหน้ามืดแล้วก็มีอาการเหมือน เหมือนเหมือนเลือดไปเลี้ยงไม่ทันแบบนี้ค่ะกับสำหรับนักกีฬาเพราะว่าปุญญวีเองอยู่ในหน่วยกีฬาของของทหารนะคะก็ก็เลยมีบทสรุปว่าเอ่อน่าจะมีผลกระทบมาจากการฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ ของเอ่อของของโควิดค่ะก็เลยอยากอยากจะขอคำแนะนำที่ที่ชัดเจนเผื่อเราจะมีอะไรที่ช่วยกันได้กับผู้ที่ฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ ไปแล้วถึงสาม สามสี่เข็มประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วคำถามของท่านก็คือคำตอบของท่านเลยนะ ที่ท่านพูดมาทั้งหมดนั้นคือคำถามและคำตอบ ในตัวแล้วนะครับ ถือว่าท่านก็รู้เยอะมากแล้ว คือ แทบผมผมผมแทบจะไม่มีคำตอบแล้วนะ เก่งมากครับเก่งมากชื่นชมครับชื่นชม
ท่าน
ส่วนส่วนความคิดเห็นเพิ่มเติมนะฮะความคิดเห็นเพิ่มเติม ผมไม่ฟันธงนะครับว่า เขาจะเป็นอะไรแต่ผมบอกได้เลยนักกีฬาไม่ว่าจะหนุ่มจะสาวจะ แก่ นะจะว่าจะมีอายุมากอายุน้อยตอนนี้สโตรกอยู่ใกล้ตัวเรามาก
ใช่ใช่ท่าน
ในพื้นที่ของโคราชเราเนี่ย
ขอขอถามนิดนึง ถ้ามันจะตกแล้วจะแก้ยังไงท่าน
อ่า
ไปวัคซีนแล้วสโตรกแล้วนอนเป็นผักไปแล้วจะแก้ยังไง
อืมมันไม่ใช่สาเหตุการสโตรกเนี่ยคุณฟังผมให้จบก่อนนะ มันไม่ได้เกิดจาก การฉีดแล้วเป็นเลยนะ ก่อนหน้านี้มันมีการสะสมมาก่อนอย่างน้อยหกปี นะครับ ต่อมตัวเนี้ยที่อยู่ตรงหลอดคอทางด้านซ้ายและด้านขวาของเราเนี่ย จะเป็นทางแยกซ้ายขวานะครับ ตัวเนี้ยมันบวมโดยธรรมชาติของมันมันการอักเสบมันมาตลอดแล้วมันใช้เวลาถึงหกปีก่อนที่มันจะแสดงอาการรุนแรง กว่าเราจะรู้ตัวคือเราสโตรกไปแล้วนะอันนี้ สังเกตง่ายๆถ้าเราจะสังเกต คนที่หน้าแดงผิดปกติ มันไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการใช้ครีมเนี่ยอยู่ๆหน้าแดงเราไปเจอเขาเราไอ้หน้าแดงจังเลยใช้ครีมอะไร นั่นไม่ใช่คำชื่นชมนะ นั่นคือต้องระวังแล้วนะ เมื่อเส้นเลือดสองเส้นมันไม่สามารถขึ้นไปเลี้ยงสมองได้เส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งเลี้ยงใบหน้า ในเมื่อเส้นที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้มันก็ต้องวิ่งไหลไปที่ใบหน้า ทำให้หน้าแดง นะ ถามว่าเมื่อเป็นแล้วจะรักษายังไงรักษาตามอาการ ต้องฟื้นฟูมัน ฟื้นฟูร่างกาย นะต้องรู้ พยายามขยับมือขยับแขนขยับขาบีบมะกรูดบีบมะนาวบีบเข้าไป นะสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดโดยเฉพาะมะกรูดนะครับ มันจะตุ่มๆของมันมันจะทำให้นวดมือได้ดี กระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยง อวัยวะทุกส่วนเซลล์สมองที่ตายทำไงให้ฟื้น เราก็ต้องเติมอาหารสมอง นะ เติม ทำให้เลือด ไหลเวียนได้ดีขึ้น นี่การใช้ ไอ เอฟ สาม กระตุ้น ที่ลำคอ ตรงจุดรอยแยก รบกวนพี่บรรจงส่งรูป อีกครั้งหนึ่งครับรูป ที่แสดงเส้นเลือด
ส่งแล้วค่ะ
ของ
ส่งแล้ว
อ่า ขอบคุณครับพี่ เส้นเนี้ยสำคัญมาก โดยเฉพาะทางด้านซ้ายของลำคอเรา เส้นนี้เป็นเส้นที่ใหญ่กว่าทางด้านขวา เส้นนี้สำคัญมาก ถ้าเรากระตุ้นตรงนั้น ทาตรงนั้นกระตุ้นบริเวณนั้น ให้ไปเลี้ยงสมอง ก็ อาจจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับแต่ต้องควบคู่ไปกับ การกายภาพด้วย นะ ทานอาหารเสริมที่บำรุงสมองช่วยด้วย ก็จะช่วย ให้สโตรกนั้นกลับฟื้นคืนมาได้แต่ โอกาสที่เราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันน้อย เพราะนั้นอะไรที่ดีที่สุด ไม่ใช่การรักษานะ การป้องกันคือสิ่งที่ดีที่สุด การใช้ ไอ เอฟ อย่างมีวินัย ใช้ทุกวันให้ตรงเวลา ทำไมต้องตรงเวลาเพื่อให้ร่างกายของเรา ร่างกายของเราเป็นอะไรที่วิเศษมาก เขาจะจดจำ จดจำช่วงเวลาจดจำ เพราะฉะนั้นเราใช้ให้ตรงเวลา แล้วร่างกายจะจดจำ จดจำและนำไปใช้ จดจำและนำไปใช้ นะ ทุกๆห้าทุ่ม ร่างกายจะผลิตสารฮอร์โมน ถ้าเราหลับเราพักผ่อน ในช่วงเวลาก่อนห้าทุ่ม ร่างกายก็จะได้รับสารต่างๆ อะดรีนาลีน อะโทรปีน ออกซิโทซิน จะถูกหลั่งออกมา เอามาฟื้นฟูอวัยวะภายในของร่างกายเรา ร่างกายเราก็จะมีการ